สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอิด
สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เราก็จะมาเจอรายการของเรานะครับ สมดุลสะเก็ดเงินนะครับ นะฮะ ช่วงนี้พี่รุธก็ขอพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันพี่รุธกันอีก อ่า คือต้นเดือนนะครับ พี่รุธก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวต้นเดือนเราจะมาพูดคุยนะครับ
ครับ
แล้วก็มาทักทายกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
เอ่อ เดี๋ยววันนี้ก็คุยเรื่องสูตรสำเร็จนะฮะ ใน
ใช่ครับ
เอ่อ ในกลุ่มของเรา จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่มือใหม่นะ จากผมเห็น
อืม
เอ่อ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มอะนะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถามกัน
ครับ
เอ่อ เข้ามานะครับ ก็ยังมีคนแบบตั้งคำถามตั้งโพสต์ถามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
จริงๆมันก็มันไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าเกิดพูดกันตรงๆนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายมันก็มีสูตรสำเร็จอยู่แค่
ครับ
เอ่อ วันนี้คัดมาประมาณห้าสูตร
ครับ
มันไม่ใช่ห้าสูตรดิห้า
ครับ
มันเป็นห้าสิ่งที่ต้องทำอ่ะ
ครับผม
อืม เรื่องแรกเลยสูตรสำเร็จนะครับ บอกแล้วว่ามีหลักๆมีห้าอย่างนะครับ ห้าอย่างที่ต้อง เอ่อ
ปฏิบัติเลย
ปฏิบัตินะครับถ้าเกิดเป็นพี่รุธก็จะบอกว่า
อืม
เอ่อ เรียกว่ายังไงอ่ะ เอ่อ เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ แต่สำหรับ
ครับ
ถ้าเกิดผมให้พูดอีกแบบนึงเข้าใจ
อืม
ง่ายๆเลยเป็นทางก็คือ เอ่อ เราเอาเข้ากับเอาออกนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ย
อืม เอาดีเข้าเอาเน่าออก
เขา อ่า ถ้าเกิดเป็นแพทย์แผนไทยเขาจะให้ความเขาจะให้ความสำคัญกับการ
อ่าของอาจารย์เลย
เอ่อ อาหารใหม่กับอาหารเก่านะครับ อาหารใหม่ในที่นี้ก็คือการที่เรากินเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อาหารเก่าก็คือการเอาออกนะครับ แต่
ครับ
ในมันก็จะมีช่วงที่ตั้งอยู่ก็คือช่วงที่เรียกว่าเป็นการดูดซึมหรือการเอาไปใช้นะครับ
อืม
ก็คือการอาหารใหม่ที่เรากินเข้าไป การนำไปใช้หรือการ
ครับ
เอ่อ ดูดซึมนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าดูดซึมไม่หมดหรือ เอ่อ เรียกว่าเรากินอะไรเยอะเกินไปเนี่ย มันตกค้างมันก็จะเป็นพิษ แล้วก็จะมีปัญหาได้นะครับ ก็อีกอันนึงที่สำคัญก็เลยคือการเอาออกนะครับ อืม อันนี้ก็คือหลักง่ายๆนะครับ ที่เรา
ครับ
คัดมาเรียกว่า ห้าหัวข้อนะครับ ในสูตรสำเร็จของเรานะครับ
คือ ภายในห้าข้อเนี้ย ตกไปข้อหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ได้นะ
อาใช่ครับ
นะฮะ นะฮะ ถ้าภายใน ห้า ข้อเนี่ยตกไปอันหนึ่งก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากหายนะครับ ห้า ข้อนี้เป็น ห้า ข้อที่เขาเรียกว่าต้อง เขาเรียกว่าเป็น ห้า ข้อจำเป็น ห้า ข้อที่ต้องทำอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีคำว่าข้อแม้เลยนะ อืม นะครับ ถ้าอยากจะหายเร็วเนี่ยผมอยากจะให้ทำ ห้า ข้อนี้เลยนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยจะ อ่า ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแบบเร็วด้วย
เอ่อ อ่า คุณใจใจถามมานะครับ
มันฝรั่งเป็นหัวทานได้ไหม มันฝรั่ง
เอ่อจริงๆ ถ้าเกิดไม่แพ้อะได้นะครับ มันฝรั่งเป็นหัวเนาะ
คือ อ่า ถูกต้องเลย เพราะว่าอาหารแต่ละคนเนี่ยแพ้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันฝรั่งสำหรับผม
อืม
ผมทานได้ สำหรับคนนี้คน เอ ทานได้ไหม ทานได้ บี บี ทานได้ ซี อาจจะแพ้ เพราะฉะนั้นวิธีการทานนะครับ วิธีการทานเราก็เอามันฝรั่งนะครับ มาทานอาหารเพียงหนึ่งมื้อ หรือก็แล้วไม่ต้องเยอะด้วยนะครับ ภายในมื้อนั้นไม่ต้องเยอะ เราแค่นำมาลองนะครับ แล้ววันแรกที่เรากินนะครับ เราก็ต้องดูอาการถึง สาม วันนะครับ ว่ามีอาการเกิดขึ้นไหมนะฮะ แล้ววันที่สี่เราต้องมารีเช็ค โดยเอา โดยการที่เรามากินมันฝรั่งอีกหนึ่งมื้อนะครับ แล้วไม่ต้องมากด้วยนะครับ อีกหนึ่งมื้อ ถ้าวันที่สี่ ห้า หก นะครับ เรายังไม่พบเจออาการใดๆ มันฝรั่งเราทำได้ ทานได้นะครับ
ครับผม เอ่อ
ใช้ใช้ได้กับทุกอันเลย
แนวทางนี้ใช้กับได้ทุกอาหารนะครับ ทุกอาหารในที่นี้เป็นทุกอาหารที่เรียก
ใช่ครับ
เรียกว่า เอ่อ ดีต่อสุขภาพนะครับ ไม่ใช่ทดลองกับนมวัว อย่างงี้ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ อา
<laughs> ถูกต้องถูกต้องเลย
หรือทดลองกับขนมปัง อย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ อาจจะต้อง
ไม่เอาไม่เอา
เอ่อ ทดลองกับผัก ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นผักมากกว่า
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ นะฮะ แล้วก็อาจบางคนอาจจะไปลองพวกเกี่ยวกับปลาต่างๆนะฮะ ที่แต่ละคนอยากจะลองทานดูนะครับ มีเมนูใหม่ๆ
อืม อา ประมาณนั้น
มานะฮะ
ประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้นะครับ
ครับ
อย่างที่น้องอิฐบอกอย่าไปลองทานอะไรที่รู้ว่าเสี่ยง แต่อยากขอลองไม่เอา
อืม แต่ หรือบางคน
<laughs> นะ
เอ่อ ผมเห็นนะมีแบบมันแปลก
อืม
ๆ อะ อะไรที่แปลก ๆ ก็
ครับ
เอ่อ ทดลอง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือน
อืม อืม
มันไม่ เรียกว่ายังไงอะ มันพิสูจน์ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
หรือว่ามัน มันไม่ได้เป็นอาหารที่แบบว่าคนอื่นเขากินกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแปลก
ครับ
ๆ ไปหน่อย อย่างเงี้ย ผมก็จะไม่แนะนำนะครับ
ครับ
เอาที่แบบว่าเราหาง่าย ๆ ที่เราต้องกินทุกวันได้ อะไรอย่างงี้ดีกว่านะครับ
อา ใช่
มัน มันคุ้มค่าที่จะลองอะนะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
เออ
ถูกต้องนะครับ อา โอเคนะครับ สำหรับวันนี้คำว่าสูตรสำเร็จนะครับ ภายใน ห้า สิ่งนี้ถ้าคุณทำได้นะครับ คุณสำหรับโรคสะเก็ดเงินไม่ว่าจะเพิ่งเป็นหรือเป็นมานานแล้วนะครับ
อืม
ก็จะสามารถดีขึ้นได้ภายใน ห้า สิ่งนี้นะฮะ
ครับ
เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะคืออาหารต้องห้าม
เรื่องของ อาหาร
อาหารต้องห้ามคือ สี่ กฎเหล็ก จำได้ไหมฮะ สี่ กฎเหล็กเรามีอะไรบ้างนะครับ สี่ กฎเหล็กนะครับ นะฮะ ถ้าคนจำได้เนี่ย แปลว่าคุณสอบผ่านแล้วข้อแรกนะฮะ สี่กฎเหล็กนะครับ ไหนใครจำได้บ้างครับ พิมพ์เข้ามาหน่อยฮะ อ่า ลองทบทวนด้วย อ่า ถือว่าได้โอกาสทบทวนด้วย ใครจำได้นะฮะ พิมพ์เข้ามาหน่อยฮะ แล้วแหละ
คุณภูชิตตอบมาแล้วครับนมวัวนะครับ
อ่า ถูกต้องครับ นมวัวครับ ทีนี้นมวัวเนี่ยฮะ
ต้องฮะ
มันไม่ได้อยู่ในรูปของ อ่า แค่ของเป็นนมที่เราดื่มแค่นั้นนะครับ มันรวมอยู่วิปครีม แปรรูปนะฮะ พวกวิปครีม อ่า นะครับ กาแฟที่เขาใส่วิปครีมอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ อืม
อ่า รวมอยู่ใน อ่า เค้ก อ่า รวมอยู่ใน อ่า ตัวไอศครีมนะครับ ไอศครีมต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ผมอยากจะบอกว่ามันแอบแฝงอยู่ในอีกหลายๆผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีเลย
ครับก็
นะครับ ต้องเช็คให้ดี
เดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ครับคนเอ่อยังมีหลายหลายท่านที่เข้ามาใหม่นะครับหรือว่า
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีกระแสที่แบบบางคนเขาอาจจะมองว่าเอ่อโรคสะเก็ดเงินมันคือโรคผิวหนังนะครับถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับเพราะมันมันแสดงผลทางผิวหนังนะครับแต่ว่าเอ่อความเป็นจริงที่เรามองกันในกลุ่มนี้คือเอ่อโรคสะเก็ดเงินมันคือโรคของภูมิแพ้นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องระบบภูมิคุ้มกันมันเกิดจากลำไส้นะครับเราเลยให้งดนมวัวเพราะว่านมวัวมันมีตัวเคซีนนะครับแล้วก็น้ำตาลแลคโตสนะครับซึ่งร่างกายมันไม่มีเอนไซม์แลคเตสที่ไปย่อยมันก็เลยตกค้างนะครับในลำไส้ซึ่งเราเรียกว่าโรคสะเก็ดเงินนะถ้าเกิดพูดกันให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันเกิดจากลำไส้รั่วนะครับหรือว่าโรคเรียกว่าลำไส้อักเสบละกันให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ
ถูกต้องไม่ผิด ครับ อืม ครับ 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 แลคเตส ครับ ครับ ครับ
พูดง่ายๆก็คือต้องแก้ที่ลำไส้นะครับก็คือวิธีการก็คือตัดนมวัวนะครับนมวัวมันมีผลทำให้ลำไส้เป็นเมือกเป็นตะกันนะครับมีผลกับการขับถ่ายนะครับตัวหนึ่งก็คือเนี่ยพี่พี่พิมพ์มาเลยนี่แป้งนะครับ
ใช่ครับ แป้งสาลี
อ่าแป้งเดี๋ยวผมแยกเป็นสองแป้งแล้วกัน
อา เชิญครับ
ไอ้แป้งไอ้แป้งแรกไอ้แป้งแรกที่เราจะให้เลิกอ่ะมันคือแป้งสาลีนั่นแหละนะครับมันคือกลูเตนอันนี้คือแยกก่อนเนาะเป็นกลูเอ่อแป้งสาลีเพราะแป้งสาลีมันมีกลูเตนนะครับมันเอ่อโมเลกุลหรือโครงสร้างมันจะเปรียบพี่รู้จะบอกเสมอว่ามันจะเปรียบเสมือนแบบเป็นขี้ของเชื้อรานะครับมันทำให้ร่างกายมันเกิดการเขาเรียกว่าไงกำจัด
อืม ครับ จำผิด หน้าตา หน้าตามันคล้ายกันมากอะเออ
อ่าถูกต้องครับ อ่ามันเลยทำให้มีปัญหาแสดงผลออกมาทางผิวหนังนะครับอันนี้ก็คือเอ่อกลูเตนซึ่งมันจะอยู่ในทุกรูปแบบเลยนะครับทุกรูปแบบเอ่อไม่ใช่แค่
ครับ ถูกต้องครับ เยอะ มาก ๆ
ไม่ใช่แค่แป้งอย่างเดียวนะผมถึงบอกว่าเดี๋ยวแยกแป้งไปอีกไปอีก
อืม อืม
ข้อหนึ่งด้วยนะครับอันนี้เฉพาะกลูเตนอย่างเดียวก่อนนะครับก็คือแป้งสาลีละหนึ่งนะครับขนมปังนะครับเพราะว่าเขาเอาแป้งสาลีมาทำเป็นขนมปัง
อือ ๆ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  ครับ ขนมปัง ขนมปังเนี่ย
อือฮึ
ถ้าตีเป็นข้าว ถ้า ถ้าน้องอิดพูดขนมปังเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าในตลาดของเบเกอรี่นะครับแป้งสาลีคือแปดกินไปคือว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเบเกอรี่ทั้งหมด
ถูกต้องครับ
นะฮะ แบ็ค
หรือ
หรือไม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
เลย คือแบบว่าเยอะมากนะฮะ
ใช่
จะถามว่าไปร้านนี้อาจจะกินขนมปังอันนี้ได้ไหม ร้านนี้เขาน่าจะใช้ของดีราคาแพง แต่มันก็ใช้แป้งสาลีเหมือนกัน
อืม ครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นคุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย อืม
Whole wheat นะครับ ก็เป็นแป้งสาลีนะครับ ก็จะมีคำถามเข้ามาอยู่แล้วแหละว่า Whole wheat ได้ไหม
อืม
อันนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
เอ่อ Whole wheat ก็คือการเติมธัญพืชเข้าไปนะครับ ก็ต่อให้เติมธัญพืชเข้าไป ธัญพืชเข้าไปยังไงเนี่ย เอ่อ มันก็ยังมีกลูเตนอยู่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วกลูเตนก็จะมีอยู่ใน เอ่อ ซีอิ๊วขาว
อืม
ซีอิ๊วทุกอย่างแหละ ไม่ใช่เฉพาะซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วทุกอย่างน้ำจิ้มทุกอย่างมีหมด
หอยนางรม
ใช่ ถูกต้องครับ
ซอสหอยนางรมซอสบางทีซอสน้ำจิ้มไก่
ซอสหอยนางรม
มะเขือเทศยังมีเลย
อืมทุกอย่างมีหมดครับ มีหมด
นะครับอืม
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่ากลูเตนนี่มันกว้างมาก
แล้วก็ กว้างมากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีหมดนะครับ
ครับ
ทุกอย่างมีหมดอันเนี้ย
อาถูกต้อง ใช่ครับ
ต้องตัดนะครับ คนจะเริ่มแบบกุมหัวแล้วแค่สองตัวนี่คือกินอะไรไม่ได้
อา
ติดไว้เมื่อกี้นะครับ แป้งกลูเตนไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกแป้งหนึ่ง
ครับ อืม
อันนี้มันจะอยู่ในหมวดของความหวานนะครับที่เราควรที่จะเลิกนะครับ
อืม
ความหวาน
อืม
อืม ก็คือความหวานเนี่ยจะบางคนจะมองแค่น้ำตาลนะครับ หรือว่าน้ำอัดลมอันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ข้าวขาวด้วยไหม?
เอ่อ ถูกต้องครับ ข้าวขาวด้วย ถ้าเกิดในมุมมองของผมคือข้าวขาวด้วยนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับ
เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมจีนหรือว่า
อืม
เอ่อ วุ้นเส้นเนี่ย อันนี้คนจะเข้าใจผิดเยอะจะมากินวุ้นเส้นกันซะเยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ เพราะจริงๆวุ้นเส้นก็ทำมาจากแป้งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแป้งและถั่วเขียว อืม แป้งจะเยอะกว่าถั่วเขียวด้วยสมัยเนี้ย
ครับ
นะครับ เอ่อ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแป้งทุกอย่างนะครับ มันก็คือ เอ่อ เรียกว่าเป็นความหวานทั้งหมดนะครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นความหวานได้ยังไงนะครับ ก็คือมันเป็นความหวานก็เพราะว่าพอเรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับ
ครับ
ค่า จี ไอ เนี่ยเก็บกด เอ่อ ค่า glycemic index เนี่ยนะครับ ค่า จี ไอ เนี่ยมันจะพุ่งสูงนะครับ น้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงนะครับ มันจะทำให้เกิด เอ่อ เรียกว่าน้ำตาลในเลือดสูง และอินซูลินก็จะหลั่งออกมาเยอะนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดตกค้างหรือว่าเอาเข้าสู่เซลล์ไม่หมดเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนเบาหวาน การอักเสบนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็คืออันนี้ตัวที่สามก็คือความหวานนะครับ แป้งทั้งหมดเลยเนาะ
อ่า แล้วอยากเสริมอยู่นะครับ พอดีว่ามีคำถามเข้ามาอยู่ในกลุ่มวันก่อน ผมเห็นอยู่ว่า
ครับ
น่าจะเลิกข้าวขาวไม่ได้ ถามมาเรื่องว่าถ้าเราเลิกข้าวขาวไม่ได้
อืม
แล้วเรากิน เหมือนว่ากินจานใหญ่ๆมันพูนๆใช่ไหม เวลาตักข้าว หนึ่งทัพพี สองทัพพี ต่อมื้อ แล้วเราลดปริมาณข้าวขาวลง มันจะใน มันจะเหมือนกับการที่เราไปเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหม
อืม ผมว่ายังไงมันต้องทำไปด้วยทั้งคู่เลยครับ
ครับ
อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการ เอ่อ ทำไมถึงต้องเลิกกินข้าวเนี่ย ผมก็ได้พูดไปนะครับ
อืม
ก็คือทางที่ดีที่สุดอะ อันเนี้ยที่เราพูดกันตอนต้นนะพี่ ก็คือว่าทำไมบางคนถึงเร็ว หายเร็วกว่า คือสูตรเดียวกันเลย ทำไมบางคน
อืม
หายเร็วกว่า มันก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับ
ก็คือบางคนเนี่ยเขาสามารถ
อืม
บางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนด้วย ลดด้วย อ่า ลดด้วย
อืมถูกต้อง
แล้วลดมื้อลงด้วย บางคนเขาลดมื้อลงด้วย เขาแบบว่าบางทีกินจาก
อืม
เอ่อ ที่ผมแชร์ไปอะเนาะ ก็คือกินแค่กำเดียว กำมือเดียวของเรา อ่า บางคนจะจาก สอง มื้อ สาม มื้อก็ลดลงอะ เหลือมื้อเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ให้พอหายอยากหรือบางคนแบบ
อืมอืม อืม
วันไหนนึกแบบอยากดูแลสุขภาพคลีนๆมาก็คือกินแต่ผักเลย ไม่กินข้าวเลย
เออ
อะไรเงี้ย พรุ่งนี้ค่อยกิน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันมันแล้วแต่คนนะครับ
<chuckles> อาๆเข้าใจ
ก็คือถ้าเกิดทำได้มันก็ดีต่อสุขภาพเรานะครับ
ครับ
แต่ถามว่า เอ่อ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราเหมือนกันไม่
เหมือนกันไหม? ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ยังไงก็ไม่เหมือน
ยังไงก็ไม่เหมือนนะ
นะครับ
ผมมองว่ายังไงก็ไม่เหมือนกันนะ ในการที่ว่าจะมาลดข้าวขาวอะมาแทนไอ้ข้าวกล้อง
คือยัง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อืม
ข้าวที่ไม่ขัดขาว
ผม
ผมว่ายังไงก็ไม่เหมือนกัน
ผมมองอย่างงี้ครับ มันเป็นเหมือนขั้นบันไดมากกว่าครับก็คือบางคนเนี่ยเขาแบบว่าหักดิบเลยไม่ได้นะครับ
อืม อา เป็นจุดสตาร์ต
ก็คือ อ่า ลดลงก่อนนะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนข้าวไปด้วย
อา ครับครับดี
แล้วก็อ่า
อืม
ค่อยๆลดลง ลดลง ลดมื้อลง วันเว้นวัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆ
อา
เรียกว่าเป็นเหมือนขั้นบันไดที่เราจะก้าวไปเรื่อยๆมากกว่านะครับ
ครับ ถ้าเราเลิกไม่ได้ มันมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ผสม เอาข้าวขาวผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อาต้อง
ในปริมาณที่ข้าวขาวนะครับ เป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่ นะครับ ของ ก็คือ หนึ่งในสี่ ข้าวขาวคือ หนึ่งในสี่ ของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ครับ
ท้ายจะเป็นเรียกว่าไขมันเลวแล้วกันใช้คำนี้ หลักๆง่ายๆนะครับ มันก็คือน้ำมันทั้งหมดนะครับในท้องตลาดน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมัน
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาร์ บี ดี หรือน้ำมันผ่านกรรมวิธีทั้งหมดนะครับ บางคนบางที่เนี่ยเขานิยามพวกจะเป็นน้ำมันพืชทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ยกเว้นอยู่แค่ไม่กี่ตัวที่สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้อะไรด้วยนะครับ ไม่ ไม่ไม่ใช่เอ่อ
อาถูกต้องต้องใช้ให้ถูกทางด้วย
ต้องใช้ถูกต้องด้วยนะ เออ
ครับผม
นะครับ
นะครับ ทีนี้ผมอยากพูดไอ้เรื่องของไขมันเลวนิดหนึ่ง
ครับ
<tsk> นะ ไอ้ไขมันเลวเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไขมันเลวนะฮะ
อืม
เรากินเข้าไปมันมีปัญหาแน่นอนนะฮะ ทีนี้ผมอยากจะบอกก่อนว่าไอ้ไขมันเลวเนี่ยผมจะบอกว่าเลว มันมีเลวนะฮะ แล้วก็เลว แล้วก็โคตรเลวเลยนะฮะ มันมีเลวแล้วก็โคตรเลวเลยนะฮะ
ครับ
ผมอยากพูดไอ้คำว่าโคตรเลวก่อนนะฮะ วันนี้อาจจะพูดไม่สุภาพนิดนึงนะ มีคำว่าโคตรด้วย <chuckles> นะ ไอ้ ไอ้ตัวที่ผมอยากจะให้ อ่า เพื่อนๆสมาชิกนะฮะ ลดละเลิกจริงๆเลยนะครับถ้าวันนี้ใครยังกินอยู่เนี่ย
ไม่กินนะ
ใครยังกินอยู่เนี่ย ถ้าคุณยังกินอยู่นะ คุณจะต้องเจอเบาหวานโรคเบาหวานมาแน่นอนความดันไขมันนะครับนะฮะแล้วก็ต่อมาคือโรคหัวใจ
อืม
คุณจะเจอโรคพวกนี้แน่นอนถ้าคุณไม่หยุดแล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนคุณพ่อผมเหมือนคุณพ่อผมถ้าคุณไม่เลิกเขาเรียกว่า trans fat นะครับ trans fat วันนี้ใครยังกิน three in one อยู่กาแฟ three in one วันนี้ใครยังกินไอ้พวกอ่าโกโก้ฉีกซองพร้อมดื่มนะครับอะไรที่พร้อมดื่มฉีกแล้วกดน้ำร้อนใครยังกินอยู่นะฮะใครยังกินแล้วยิ่งกินเยอะๆกินทุกวันด้วยผมบอกเลยว่าคุณเป็นแน่นอนอนาคตคุณจะเจอโรคพวกนี้แน่นอนนะครับถ้าคุณไม่หยุดนะครับ
อืม อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะที่เจอกันอยู่ทุกวันเลยคือมันจะแฝงมาอยู่ในเบเกอรี่ด้วยเพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเนยเทียมหรือมาการีนมาการีนหรือเนยเทียมตัวเนี้ยนะครับเขาจะใช้อยู่ในรูปของแบบเบเกอรี่เพราะว่าต้นทุนผมจะบอกว่าต้นทุนของร้านเบเกอรี่หรือร้านขนมปังไม่ใช่แป้งแต่เป็นเนยฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไปกินขนมปังผมไม่ได้บอกว่าขนมปังที่ขายถูกๆแล้วมันจะไม่ดีแต่โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้มาการีนนะครับมาการีนนะฮะมาเป็นส่วนหนึ่งส่วนผสมหลักของขนมปังชิ้นนั้นซึ่งเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดทำให้เกิดพลักในหลอดเลือดอะไรต่างๆทำให้เกิดโรคร้ายตามมาเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเรากินขนมปังไม่ได้อยู่แล้วด้วยอันนี้เป็นข้อดีของผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเลยเพราะว่าถ้าเราหยุด
อืม ครับ
ขนมปังได้มาการีนเราก็ลดลงแต่มาการีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ขนมปัง
ทุก ครับ มันอยู่ในอาหารทั้งหมด
มันไม่ได้อยู่แค่ขนมปังมันอยู่บางทีนะฮะร้านอาหารบางร้านข้าวหมกไก่ยังใส่เนยเลยข้าวผัดยังใส่มาการีนเลยคุณเคยเจอไหมข้าวผัดใส่มาการีนแล้วหอมๆเหมือนกินข้าวผัดแล้วมันหอมเนยอ่ะมันไม่ใช่เนยอ่ะมันคือมาการีนนะฮะข้าวหมกไก่อย่างเงี้ยนะฮะสีเหลืองๆมันไม่มาจากขมิ้นมันมาจากเนยเห็นไหมฮะบางทีว่าเราไปเจออะไรพวกนี้ที่มันแฝงอยู่ในอาหารอีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวจะไปต่อหัวข้อที่สองนะฮะหัวข้อที่สองของเรานะครับคืออะไรฮะอิด
ครับ
ไอ เอฟ
ลืม ไอ เอฟ ไอ เอฟ
อ่า ไอ เอฟ
ก็มันก็จะผนวกกับเรื่องอาหารนะครับ
ชื่อสั้นๆ
ไอ เอฟ บอกก็อธิบายก่อนมันคือ
ครับ
Intermittent Fasting นะครับ
อืม
เอ่อ เรียกว่าเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับการดูแลสุขภาพเนาะ ก็คือจริงๆ ไอ เอฟ อะมันมีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ วันเว้นวัน หรือว่าการ เอ่อ กิน แปด ชั่วโมง อด สิบหก ชั่วโมง อันนี้ก็แทบจะเรียกว่าเป็นพื้นฐานนะครับ
อืม
เอ่อ แต่ในพูดถึงแนวทางของกลุ่มเราเลยแล้วกัน
ครับ
เราจะแนะนำสูตรเนี่ยอยู่สองแบบนะครับ ก็คืออยากให้ลดมื้อลงก็คือกินแค่สองมื้อนะครับ
ครับ
หรือว่ากินแค่หกชั่วโมงนะครับ กินแค่หกชั่วโมงนะครับ และที่เหลือจากนั้นน่ะเราก็ควรงดนะครับ แล้วหกชั่วโมงเนี้ยก็ควรเป็นเวลาที่ตายตัวนะครับ ไม่ควรที่จะแบบว่า เอ่อ สลับเวลากินเวลานู่นเวลานี้นะครับ
ตัวที่สามคือการนอนคือเกี่ยวเรื่องของโกรทฮอร์โมนคือการนอนก่อนสี่ทุ่มช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองช่วงเนี้ยคือเราต้องอยู่บนเตียงแล้วคิดว่าหลับสนิทนะครับต้องว่าหลับสนิทด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ทุ่มกระโดดขึ้นเตียงก็ช้าไป
ครับ
สามทุ่มกระโดดขึ้นเตียงเลยนะครับ
ครับ
สามทุ่มกระโดดขึ้นเตียง ทำยังไงก็ได้รีแลกซ์ตัวเอง ทำให้พร้อมที่จะนอนหลับนะครับ
กระโดดขึ้นเตียงแต่ไถมือถือเล่นก่อน <chuckles> เที่ยงคืนยังไม่หลับ
ไม่เอาสิ ไม่เอาสิแสง
ดู TikTok อยู่
มันกระตุ้นนะมัน มันดูยังไงก็ดูนอนน้อย นอนไม่หลับนะ ถ้าเรายังเล่นมือถืออยู่นะครับ
ครับ
มันเป็นตัวกระตุ้นอยู่
คือต้องบอกอย่างงี้ครับ มือถือมันมี
อืม
เอ่อ Blue Light นะครับ มันมีแสงสีฟ้าอยู่นะครับ
ครับ
Blue Light มันก็คือแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับ
ครับ
คือเราต้องบอก
อืม
ต้องเข้าใจอย่างงี้ว่าพระอาทิตย์อะครับ มันกระ เมื่อเวลาเราจ้องมองไปที่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ยมันจะกระตุ้นเรานะครับ มันจะทำให้เราตื่นตัวนะครับ เวลาเหมือนเขาเรียกว่า มันเป็นเหมือนบอกเราว่าเช้าแล้วนะครับ ไอ้พวกแสง
ครับ
เอ่อ หลอดไฟไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ จอทีวี จอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย หรือจอมือถือเนี่ย มันก็จะมีแสง Blue Light ที่
ครับ
เขาจะทำแว่นกรองแสงกันมาเสียส่วนใหญ่ในปัจจุบันอะนะครับ อันนี้มันจะมีแสง Blue Light อยู่ ถ้าเกิดเราจ้องเนี่ยมันทำให้เราตื่นตัว แล้วเราก็จะนอนไม่หลับโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
นะครับ มันจะตื่นตัวอยู่ตลอดอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง ส่วนบางคนก็จะมีคำถาม มีบอกว่า เนี่ยทำไมฉันจ้องแล้วมือถือหล่นใส่เลย หลับไปเลยคามือถือ อันนั้นคือเรียกว่าสมองมันล้านะครับ สมองมันล้าจนมัน มัน มันไม่ไหว มันต้องชัตดาวน์ตัวเอง
ครับ
นะครับที่มันเป็นการฝืน
ครับ
มันไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ทางที่ดีที่สุดเราก็ควรที่จะ เอ่อ คูลดาวน์ในที่นี้ก็คือปิดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ บางทีเสียงแอร์เนี่ยยัง ยังมีปัญหากับบางคนนะครับที่มีปัญหาการนอนหลับเลยนะครับ
อืม
เราควรจะปิดอะไรให้ได้มากที่สุดนะครับ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มากที่สุดเพื่อที่จะคูลดาวน์
สร้างบรรยากาศได้ไหม?
อืม สร้างบรรยากาศจริง ๆ มันก็จะมีอโรมาได้
เสียงน้ำพุ อา
ครับ
เสียงน้ำพุอ่ามีอโรมา
แล้วก็ ตอนนี้เขามีเปิด
หน่อยๆ
เอ่อเสียง
อืม ครับ
บางคนเขาก็ฟัง เอ่อ ในยูทูบก็จะมีเสียงช่วยการนอนหลับ
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่คนแล้วล่ะ ผม
อืม
ผมมอง สำหรับตัวผมนะ เพราะว่าผมมองว่าการที่
ครับ
เอ่อ ปิดทุกอย่างเนี่ย แล้ว
อืม
นอน ให้มันเรียกว่า คูลดาวน์ตัวเองอะ คือดีที่สุดแล้ว แต่ว่า
อืม ๆ
อันเนี้ยต้องดู คนคนนั้นนะครับ ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรานอนไม่หลับเพราะอะไรนะครับ
ครับ
อ่า ปัญหาจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
บางคนนอนไม่หลับเพราะว่านอนกลางวันนะครับ แต่ไม่รู้ตัวนะครับ คือรู้ คือตัวเองนอนกลางวันแหละ แต่อยากนอนกลางคืนด้วย อันนี้ก็จะมีปัญหา
อืม
ทางที่ดีก็ควรจะเลิกนอนกลางวันก่อนนะครับ
ครับ
หรืออีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ นอนไม่หลับเพราะเครียด อันเนี้ยเราอาจจะต้อง ต้อง ต้องไปแก้เป็นเรื่อง ๆ ไป เราต้องดูว่าเราเครียดอะไรก่อนนะครับ
ครับ อืม
หรือว่านอนไม่หลับเพราะคัน อันเนี้ยต้องหาตัวช่วยแล้วนะครับ
อา
อาจจะใช้น้ำมันมะพร้าว ใช้ครีมไทไบโอ
ครับ
หรือว่าอีกอันหนึ่งที่จะช่วยเลยก็คือตัวห้าเซียนนะครับ
อืม
ช่วยลดคันแล้วก็ช่วย
ทำยังไงครับ?
ช่วยเรื่องการนอนหลับด้วย
ทำยังไงครับ?
อ่า ทำยังไง ห้าเซียนก็คือต้ม เอ่อ ห้าเซียนก็คือเอ่อ
ต้มน้ำใส่น้ำ สาม ลิตร อา
เอ่อใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็จริง ๆ ถ้าเกิดใส่น้ำน้อยเนี่ย มันจะต้มเป็น เป็นแก้ว แก้วเข้ม ข เข้ม ๆ อะ อันนั้นน่ะช่วยการนอนหลับได้ดีที่สุด
อา
ครับ
อย่างงี้แล้วกัน เอาง่าย ๆ เลย คือต้มน้ำ
อืม
สาม ลิตรนะครับ ให้เหลือลิตรครึ่ง
ครับ อืมครับ
ให้เหลือลิตรครึ่งนะครับคือแบบเข้มๆ
งวด
งวดๆ เข้มๆเลยนะครับ
ครับ
กินหนึ่งแก้วก่อนนอนนะครับ มันจะช่วยให้นอนหลับ อ่า จะช่วยนอนให้นอนนอนหลับได้ดีขึ้น แต่ถ้าเรากินระหว่างวันอาจจะ อ่า สามลิตรให้เหลือสองลิตรนะครับสามลิตรให้เหลือสองลิตร
อืม
เหลือสองลิตรครึ่งก็ได้ อ่า ต้มสักพักหนึ่ง อ่า แล้วก็จะทานได้เรื่อยๆนะฮะ มันจะช่วยลดการอักเสบนะฮะ แต่มันเป็นฤทธิ์เย็น แต่มันเป็นฤทธิ์เย็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าเย็นเกินไป คุณอาจจะต้อง อ่า มีการปรับจูนนะครับ กับการธาตุของเราด้วย
ครับ
ของเราด้วยนะครับ
ครับ
ตัวที่สี่
อืม ตัวที่สี่
นะครับ อันนี้จะเกี่ยวสำหรับผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินที่เป็นที่ศีรษะ
อ๋อ เอาหมักผมก่อนเลย
มันเป็น
โอเค
มันตัวช่วยนะครับ มันเป็นตัวช่วยนะครับ ทำให้ อ่า แผลของคุณเนี่ยนะฮะ อ่า ตรงหนังศีรษะของคุณเนี่ยนะครับ สะเก็ดเงินดีขึ้น คือการหมักผม
มันไม่แห้ง
คือการหมักผม
ครับ หมัก <unintelligible>
หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าว
อืม
ถ้าคุณสามารถอยู่บ้าน ถ้าคุณอยู่บ้านได้ทั้งวัน โดยที่ไม่ออกไปไหน คุณสามารถหมักได้ทั้งวันเลยนะฮะ น้ำมันมะพร้าวอยู่ที่หัวได้ทั้งวันเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วตอนเย็นเราค่อยมาสระผม
ใช้ได้ทั้งคนที่เป็นสะเก็ดเงินและไม่เป็นสะเก็ดเงินเลยนะครับวิธีเนี้ยคนที่หนังหัว
อ่ะต่อครับ อ่ะถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า หนังศีรษะแห้งเป็น เอ่อ
อ่า รังแค
รังแค อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม อืม
หมัก
ครับ
อาแล้วก็
หรือเส้นผมอ่าหนังศีรษะไม่แข็งแรงนะครับ
ครับ
ผมร่วงบ่อย
อาใช้ได้หมดครับ
นะครับสามารถใช้ได้หมด
แต่คนคน ก เอ่อ แต่บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าใช้แล้วมันร่วงนะครับ
อืม
ก็คือต้องบอกอย่างงี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกิน Ze-Oil แล้วผมร่วง หรือว่าใช้ เอ่อ น้ำมันมะพร้าวแล้วผมร่วงเนี่ย มันคือการเอาผมที่อ่อนแอร่วงออกไปนะครับ แล้วก็ผมที่แข็งแรงเนี่ยมันแทงขึ้นมา คือสาเหตุที่มันร่วงอะ คือผมที่แข็งแรงเนี่ยมันจะงอก
มันแทงขึ้นมา
อา มันแทงขึ้นมาไอ้ผมที่อ่อนแอเนี่ยมันเลยร่วงหลุดออกไปนะครับมันเป็นแค่ช่วงแรก
อืม อืม อืม
ๆ นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันเรียกว่าอยู่ตัวแล้วเนี่ย คือเราทำตลอดนะ
ครับ
ไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ทำตลอด เว ตลอดเวลากิน Ze-Oil แล้วก็หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
อืม
ผมที่งอกขึ้นมาใหม่มันจะแข็งแรงขึ้นนะครับ คราวนี้มันจะไม่ร่วงแล้ว
ใช่ครับ
มันจะร่วงตามธรรมชาตินะครับ
ใช่
คือต้องบอกอย่างงี้
อืม
ผมคนเราร่วงตลอดนะครับ ร่วงตามธรรมชาติ
ร่วงทุกวัน ร่วงทุกวันนะครับ
ครับ
ร่วงทุกวัน วันละ ร้อยสองร้อย เส้นถือว่าปกติ
อ่า แล้วผู้หญิงก็จะร่วง ร่วงมากกว่าผู้ชายครับ อันนี้ อันนี้เป็น
อืม
อันนี้เป็นปกติ
ใช่ครับ
แต่สำหรับคนที่ร่วงมาก ๆ ด้วยจากยา จากสเตียรอยด์
อืมอือ
หรือจากสารเคมี
ๆ ๆ
หรือจากแชมพูที่ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อืม ส่วน
นะครับ
หมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะเปลี่ยนแชมพูด้วยนะครับ ควรจะเปลี่ยนเป็นแชมพูเด็กนะครับ แล้วก็เลือก
อืม
ยี่ห้อที่มันอ่อนที่สุดนะครับและที่มันถูกกับเรา
ครับ เด็กเอาพูดง่าย ๆ เลยว่าเด็ก ใช้กับเด็กอ่อนได้อะ ถ้าใช้กับเด็กอ่อนได้เราหยิบมาเลยนะครับ
ครับ
เด็กทารก
อา
เราก็ ตอนนี้ตอนกลายเป็นเราเป็นเด็กทารกไปแล้วนะครับ เด็กอ่อนแล้วเด็กแรกเกิดไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเอายาสระผมผสมกับน้ำมันมะพร้าวด้วยนะครับก็เอา
อืม
อ่า ถ้าเป็นขวดใหม่ๆนะฮะ ก็ใส่ไปสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะฮะใส่ใส่
ครับ
ใส่แล้วเขย่า เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนเข้าอ่า
อืม
ก่อนจะสระผมก็เขย่าขวด แล้วก็สระผมนะครับ
แต่ก็ควรหมักด้วยนะ อืม ควรหมักด้วย
อ่าถ้าให้อย่างที่บอก
คือหมักไอ้ไอ้วิธีการ ไอ้ขั้นตอนหมักเนี่ยคือแยกออกมานะ แยกออกมาส่วนอ่าน้ำใช่
ถูกถูกเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มเข้าไป
ส่วนน้ำมันมะพร้าวผสมกับแชมพูเนี่ย
อ่าเพิ่มวิธีเข้าไป
คืออีกอันหนึ่งนะครับ
ถูกต้อง สำหรับผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินที่ศีรษะ
ก็ต้องใช้ด้วย อืม
แล้วเมื่อหมักแล้ว หมักแล้ว สระแล้ว เอาออกแล้ว โทนิกเพิ่มเติม
ครับ
นะครับ เอาโทนิกมาหยอดที่หนังศีรษะนะครับ มาเป็นน้ำนะฮะ
อืม
โอ้โห ผมจะบอกว่า
มมันจะช่วยได้อย่างดีครับเพราะว่าโทนิกมันลดคัน
อยู่หมัด อยู่หมัด
น้ำมันมะพร้าวมันลดขุยนะครับ
ครับ
ฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียคือทั้ง
อืม
สอง อย่างเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี
คือผมอยากจะพูดหัวข้อสุดท้าย ก่อนที่จะจบรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
คือหัวข้อของการทำดีท็อกซ์คือการล้างสารพิษ หัวข้อนี้สำคัญมากนะครับ
ครับ
สำคัญมากๆเลย คือเวลามันก็หมดแล้วอะ <laughs> นะ
อืม ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
นะ เดี๋ยวไว้
ไม่รีบครับไม่รีบ
ขอยกหัวข้อนี้เอาไว้อาทิตย์หน้า
ออาทิตย์หน้าเลยเหรอ โอเคได้ครับ
อ่ะอาทิตย์หน้า แล้วก็เดี๋ยวจะขอทาบทามน้องบอสนะครับ มาคุยกันในรายการ ขอเทคนิคเขานะครับ
อือฮึ
ว่าทำยังไงแค่สามอาทิตย์ดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณมีเทคนิคไหนคุณมาแชร์
อืม
เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับคุณเป็นได้ยังไง
ครับ
คุณมีอะไร คุณมีไลฟ์สไตล์ยังไง คุณกินยังไง คุณนอนยังไงนะครับ แล้ว อ่า คุณพ่อเขาอยากกระซิบบอกว่าคุณพ่อเป็นสะเก็ดเงิน
อ๋อ
ลูกเป็นภูมิแพ้
ครับ
นะครับ จนใช้ชีวิตจนเป็นสะเก็ดเงิน อ่ะ ผมเกริ่นแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะครับ มาติดตามชมรายการดีๆนะครับ รายการดีๆอย่างนี้กันต่อนะครับ ก็ผมก็ อ่า ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชับ อ่า รับชมกันตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณทั้ง Facebook และทาง YouTube แล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยนะครับ และเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาคอยตอบอยู่ในกลุ่มนะครับ คอยแนะนำวิธีเคล็ดลับต่างๆในการดูแลของผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมกับน้องอิดขอติดไว้หนึ่งเรื่องคือเรื่องของการทำดีท็อกซ์ การดีท็อกซ์ผมอยากจะบอกว่ามันคือไฮไลท์ตัวหนึ่งเลย
อืม
อาทิตย์หน้ามาฟังกันนะครับ อาทิตย์หน้ามาฟังผมกับอิดกันเรื่องของการทำดีท็อกซ์นะครับ ใช้อะไรบ้าง ทำยังไงบ้าง ทำเวลาไหน ทำท่าไหน ทำยังไง อ่ะ เห็นไหม มีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ผมกับน้องอิดขอลากันไปก่อนทั้ง Facebook ทาง YouTube และ
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอลาตัวก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวผมต้อง สักครู่